ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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 สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ stream ขึ้นไหมนะ โอ้โหแล้วเน็ตวันนี้ต้นเดือนซะด้วย น่าจะไม่ได้เล่นน่าจะเล่นอืดมากเลยเนี่ย เน็ตต้นเดือนนะฮะไม่รู้ว่าจ่ายหรือยัง ฮัลโหลฮัลโหล ไม่รู้มันขึ้นหรือยังนะ ฟาร์มกันหน่อยฟาร์มกันหน่อย คือแบบว่าอินเทอร์เน็ต อืดมากครับวันนี้ ทุกวันไม่ค่อยอืดนะว่าอืดวันนี้ วันที่1ซะด้วย โอเคโอเค มันยังไม่ขึ้นสักทีวะ แต่วิดีโอที่เห็นเล่นนี่น่าจะขึ้นแล้วมั้งผมเช็คในโทรศัพท์ดีกว่า เช็คในคอมน่าจะไม่รอด ถ้าโทรศัพท์เป็นอย่างนี้ผมน่าจะอดเล่นนะ อดดูอะ แบบเรียลไทม์ แม่งหมุนติ้วหมดเลยโอ้โหหลุดการเซิร์ฟเวอร์หลุดจากเซิร์ฟเวอร์ด้วย เฮ้ย ถามจริง ภาพมาใช่ไหมแต่มัน กระตุกอะ ปะวะ โอเคครับรู้สึกว่าไม่ได้กระตุกนะแต่ก็โอเคครับมา ผมจะมาเริ่มฟาร์มของผมแล้วกันนะผมเพราะวันนี้ไม่ได้มาอะไรมากมาฟาร์มเฉยๆผมไปเลยฮะ พิมพ์อะไรก็พิมพ์มาก็ได้ครับเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์แน่นอน
โหลฮัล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 โหลครับ
นี่ไง เดี๋ยวตัวเองขึ้นมาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวมันต้องเดินไป ในส่วนของภารกิจนะฮะซึ่งผมทำด้วยตัวเองให้มันใน50แล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้เพราะว่าภารกิจมันไม่ค่อยมีนะผมพยายามฝืนทุกวิธีทางแล้วในการหาเวลนะฮะ จริงๆฝืนทุกวิธีทางจริง ก็เราก็รับ quest ไปครับรวบรวมแก่นของ monster นะฮะ เดี๋ยวเปิด auto นะฮะเพราะว่า ให้ bot เนี่ยมันเปิดดีกว่าที่เราจะไปเปิดเพราะว่า บางทีเราโจมตีเนี่ยเราก็โง่โจมตีแบบโง่ๆ โอเคครับ9ตัวแล้ว9ตัว ทำไมมันขึ้น10ตัวแล้วทีเนี่ย โอ้15ไม่เน็ตผมนี่ อะไรกระจอกนะฮะตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ผู้มันไม่รู้ว่ามันขึ้นของผู้ชมหรือเปล่านะ ที่มันอืดๆแล้วก็ผมได้ตัวละครที่มันอะไร ระดับ เขาเรียกว่าระดับ legend นะเพราะมันเป็นสีทองๆนะฮะ ได้มาแต่ก็ไม่รู้วิธีว่าจะต้องอัพยังไงมันไม่เหมือนกับพวกกรอบม่วงอะ เก็บชะเอม ว้าวยาเพิ่มพลังครับ โคโนไนกับแซก สำเร็จ quest จ้ะ เดี๋ยวผมรู้สึกว่าถ้าจะ stream ผมว่าผมไป stream บน Facebook กว่านะเพราะว่า มันจะลื่นกว่าแต่ Facebook นี่มัน stream แบบว่ากันไม่ให้ว่าวันนี้ไม่ได้ลงคลิปเนี่ย
私の心は
ประมาณนั้นฮะ
剣のように折れはしない。
โรซ่าอัพไปถึงเลเวล11ทุนกับชาลีกัน นายท่าน เอาถ้าคุณจะเล่นอย่างนี้คุณมาเจอกับผมก่อนมา โชะ ให้บอทตีนะไม่มีปัญญาตีครับผมตีไม่แรง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับมีคนประมาณ 3-4 คนที่มาดูด้วยนะฮะ ก็ สวัสดีครับ โอ้โหแล้วผม Alternate Windows Tab วันนี้ก็ stream เล่นๆครับวันนี้ไม่ได้ stream จริงจังอะไรมาก ไม่ได้จะเชิญผู้ชมมาเล่นแต่ก็ฟาร์มเวลครับตอนนี้51ละ ผมว่าจะเอาแบบซักว่าอยากรู้ว่าในเกมนี้มันตันสักเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวได้ของเทพๆกันนะผมอะ สักครั้งหนึ่งเดี๋ยวได้ของเทพๆแต่ได้มาตัวหนึ่งก็เป็นตัวละครไอ้เจ้า โรซ่าครับของโปรดประโยชน์เยอะนะฮะ โอเคตีเสร็จละเขาบอกว่าต้องตีมันต่ออีกเหรอ ใช่ฮะลิลลี่คือลิลลี่ของผมใน สล็อตฮีโร่ที่มันมีอ่ะมันประมาณว่า ตัวละครที่เอาไว้แบบเพิ่มพลังอะไรอย่างงี้นะฮะก็คือผมได้เอามาเป็นมาสคอตของผมบนไหล่นะแต่ก็ไม่ได้เอามาเพราะว่า เอามาดีกว่า แต่มันอยู่คนละที่กับของผมนะ ผมเอามาเป็นพวก ป้องกันนะ ส่วนนั้นก็มี quest เยอะเลยนะฮะแต่ผมก็ไม่ทำ บางทีก็ต้องข้าม map นะเพราะว่าแต่ตัวละครมันอยู่คนละที่กันจริงๆ เอาละน้องเดินไปต่อครับ บางทีนกตัวนี้โอ๊ยนกตัวนี้หน้ามันเป็นสัตว์ขี่นะเราก็ต้องใช้คุ้มค่าเนี่ย เอช่วยเอลในการ มึงก็อัปเกรดไปซิ กูขอร้องอย่าเพิ่งกากตอนนี้เน็ต please ขั้น10สักทีฮะแล้วก็ ความคืบหน้ารับมาครับ ตราแห่งคำสาบานโหฟังดูเท่เลยฮะ ได้ตราแห่งคำสาบานระดับ2จ่ายค่าผลินคาบาร่า ก็คือบางทีคุณอาจจะติดแบบว่าติดหนี้บาคาร่าโอ้ไม่ใช่คนละอย่างนะฮะผมล้อเล่น เอ้ยจริงผมไม่ติดหรอกนะผมไม่เคยเล่นด้วยซ้ำ ผมคนดี แต่ก็ไม่ได้ว่าคนที่เล่นบาคาร่าไม่ใช่คนไม่ดีนะ สำเร็จระเบียงระเบียงละเลียง60เวล60จะเปิดใช่ไหม แล้วก็นี่ครับเป็นหยดน้ำผมไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่มันน่าจะอ๋อ ของ เอาก็ให้ตูไม่ใช่เหรอ นี่ครับเป็นตราอัญเชิญที่ มันบอกนะซึ่งผมเนี่ยอยากได้ตัวละครเป็นไง คือมันจะมีเหนือชั้นเนี่ยเห็นไหมโรซ่าเนี่ยโอกาสออกเยอะกว่าคนอื่นเขาไหมทุกคนนะโรซ่าโอกาสออก 0.568 ซึ่งผมได้มาแล้ว1ตัวนะฮะ คาเมเลีย ซึ่งผมอยากได้ตัวนี้มากมันดูแบบ ดูแบบ นักเวทมนต์ คิดไปไหนไกลนักเวทมนต์นะฮะ ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดผมไม่ใช่อย่างนั้น หมุนมาเลยเพื่อนโอ้โหเห็นไหมเพื่อน เอ็นเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน ขอโทษนะฮะเดี๋ยวผมจะดูย้อนหลังว่าเอ็นเนี่ยมันโอ้โห หมุนติ้วหมุนติ้วหมุนติ้วไปวงหมุนเป็นพัดลมนะฮะวันนี้ นี่ผมได้อ้าว โอเคกหลุดก็ได้วะจากเซิร์ฟเวอร์